การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นของที่ยากมาก สิ่งที่ได้ยากมีด้วยกันประการ ซึ่งจะได้มาอย่างยากยิ่งทีเดียวลำบาก พระพุทธเจ้าวันที่พระองค์จะมาประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเนี่ย ยากมาก หรือมนุษย์เหล่านี้เกิดขึ้นมาจะเป็นคนได้ 100% 100% ความเป็นมนุษย์ อันนี้ก็ยากอีกเหมือนกัน คำว่าศีลห้าศีละ แปลว่าความมั่นคงก็ได้แปลว่าเศียรก็ได้ศีรษะก็ได้ ถ้ามนุษย์ไม่มีศีรษะ ก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นศีละและศีลาความมั่นคงความแข็งแรงพื้นฐาน มีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปเนี่ย และต่อกรรม ก็พยายามสร้างกรรมดี เกิดมาสร้างกรรมดีละความชั่วสร้างกรรมดี ดำเนินชีวิตให้อยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง ตลอดชีวิตนี้ก็ทำได้ยากอีกเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ไม่มีปัญญาก็จะตกต่ำไป เสียมาก แม้อย่างว่าร่างกายนี้ยังไม่ได้แตกสลายไปแต่จิตใจมันก็ตกต่ำไปแล้ว ดำเนินทางที่ไม่ถูกต้อง ด้วยความหลงก็เกิดความทุกข์ยากลำบากมาก นี่ก็เป็นโทษ ของความไม่รู้นั่นเอง แล้วผู้ที่เกิดมาแล้วจะมาสนใจในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือคนในสมัยพุทธกาลพบพระพุทธเจ้า แต่ไม่ได้สนใจในพระธรรมก็มีมาก บางทีพวกเราก็อาจจะคิดว่าถ้าเราเกิดทันในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เราจะฟังธรรมเราจะตั้งใจ เมื่อเราได้พบกับพระอรหันต์หลวงปู่ชานะเราจะปฏิบัติให้เต็มที่ อันนี้ สิ่งทั้งหลายนี้ก็ผ่านมาแล้ว แต่ในปัจจุบันนี้คนมาเกิดอีกก็ยังมีพระธรรมคำสอนอยู่ ในตำรับตำราในพระไตรปิฎกก็มี ครูบาอาจารย์ก็นำธรรมะมาสอนก็เป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้น หลวงปู่ชาท่านก็ได้บอกลูกศิษย์ว่า ก็อย่ามายึดถือผมนะเป็นแนวทางปฏิบัตินะให้ยึดถือแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เป็นหลัก นี่คือการเกิดมาแล้วก็สิ่งที่เราจะได้ยาก4ประการนั่นเอง นี่เกิดมาแล้วเนี่ยมันก็มีคำถามเหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ทรงมีปัญญา ก็ถามว่าทำไมแล้วคนเราต้องเกิดขึ้นมาด้วย เกิดขึ้นมาแล้วทำไมต้องมีความพลัดพรากจากกันไปด้วย ทำไมต้องได้รับ ความทุกข์ด้วย หรือว่าชีวิตของคนเราเนี่ยทำไมต้องลำเค็ญอย่างนี้ ต้องแก่ต้องเจ็บด้วยหรือต้องตายด้วย แล้วคนเราก็จึงมีความคับแค้นใจต่างๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตั้งคำถาม ในใจ ไม่ใช่มีคำถามเลยแล้วก็หาทางออก จนได้พบว่าถ้ามีความร้อนก็มีความเย็นคู่กันมีมืดมีสว่าง มีกลางวันกลางคืน มีการเกิดมีการตายไม่เป็นคู่กันไม่เกิดไม่ตายก็น่าจะมีเหมือนกันนะอันนี้คิดได้เฉพาะบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมโพธิสัตว์บารมีเต็มตอนนั้นเอง ตั้งคำถามแล้วก็พยายาม หาคำตอบ แต่ต้องเข้าใจว่า บารมีญาณท่านเต็ม มุ่งมั่น และทำได้จนสำเร็จ นี่ถ้าพวกเราล่ะเกิดขึ้นมาเหมือนกัน ตามกรรม กรรมเป็นแดนเกิดมาต่างกัน บางคนก็ได้รับความทุกข์สมัยเราเป็นเด็กโตขึ้นมาก็ได้รับความสุข สมบูรณ์ทุกอย่างทุกประการ คนเกิดมาก็มีความสุขขึ้นมาแล้ว แต่ว่าบั้นปลายชีวิตก็ได้รับความทุกข์ขึ้นมาอีก ที่เรียกว่ามืดมาแล้วก็มืดไป เหนือมืดมาแล้วสว่างไป บางคนมีบุญมากก็สว่างมาเลยสว่างไสวมา แล้วก็สว่างไปอีก อย่างพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา นะบางพระองค์นั้นก็มีความสว่าง สว่างทั้งจิตใจของพระองค์จิตใจของท่านสว่างทั้งบารมีให้เกิดแสงสว่างเรืองรองขึ้นมาก็ได้ เป็นอัศจรรย์เหมือนกันนี่เรื่องของผู้มีบุญวาสนา บารมีมาเกิดเนี่ย แล้วท่านเกิดมาแล้วท่านก็ มีความคิด ไม่เหมือนคนอื่น มีปัญญามาก ไม่ต้องนั่งสมาธิมากแต่ปัญญามาก นั่งสมาธิ เห็นว่ามัน นิ่งไปแสดงว่าท่านเคยผ่านสมาธิมาแล้ว นั่งสมาธิมันก็นิ่งว่าง ลิ้มรสอยู่ในรสชาติของสมาธิมีปิติสุข อยู่อย่างนั้น ก็เห็นว่ามันมีความสุขมาก สุขในโลกนี้เปรียบเทียบไม่ได้ แต่ผู้ที่ได้รับความสุขชนิดนี้อยู่เสมอประจำแล้ว ออกจากสมาธิมาแล้วก็เห็นว่า สมาธินี้ดีก็จริงนะแต่ปัญญามันไม่เกิดเลย และยังห้ามความเกิดไม่ได้ด้วย แล้วตั้งคำถามว่าเกิดมาทำไมกันเนี่ย เกิดมาเพื่ออะไรอะ แล้วเราจะไปไหน ท่านก็หาคำตอบเหมือนกัน เมื่อท่านได้พบคำตอบที่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งก็บรรลุความเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ว่าเกิดมาทำไมทุกคนเกิดมาก็เพื่อแต่เป็นตามเหตุตามปัจจัย เพราะมีกรรมเป็นแดนเกิดจึงเกิดขึ้นมา ถ้าคนหลงก็ สร้างความหลงต่อไปอีก คนหลงแต่ว่าพัฒนาในปัจจุบันให้เกิดความรู้ มีปัญญาความหลงก็จะน้อยไปทุกข์ก็จะน้อยลงไป ถ้า ผู้ที่เข้าใจก็สร้างแต่บุญสร้างแต่กุศล สร้างแต่กรรมดี เพราะเห็นว่าอย่างไรไม่ได้อยู่นานในโลกนี้ มาเป็นผู้เยือนเท่านั้นเอง ไม่ได้จะอยู่นานไม่ได้เป็นเจ้าของ ทุกอย่างเป็นของยืมเข้ามาเท่านั้นเอง ฉะนั้นเราจะมีมากมีน้อยก็จะเสมอกันเพราะว่าต้องจากไป งั้นผู้มีปัญญาก็จะมาสร้างแต่บุญสร้างกุศลเอาไว้ ในโลกสร้างกรรมดีสะสมกรรมดี สร้างบุญบารมี เพื่อความพ้นทุกข์เพื่อพระนิพพานก็ได้ สร้างบุญบารมีเพื่อไปอยู่ใน สวรรค์หรือไปอยู่ใน สวรรค์ที่ได้สร้างบารมีต่อไปก็ได้ที่มีความสุข มีแต่อารมณ์ของบุญของกุศลอยู่ที่นั่น อย่างนี้เป็นต้น แต่คนเราถ้าเกิดว่าเกิดมาใช้กรรม แล้วก็ไม่พยายามที่จะสร้างกรรมดีปล่อยไปตามกรรมเนี่ย อันนี้นะไม่มีปัญญา ทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ไม่มีปัญญาหาทางออก ผู้มีปัญญาก็หาทางออก ส่วนมากแล้วคนมีความทุกข์เป็นอย่างหาทางออกไม่เจอ เพราะว่าพิถีแห่งกรรมนั้นให้ผลที่ลิขิตมาไว้ ให้เป็นอย่างนั้นบางทีก็จะอ้อนวอน อ้อนวอนเพื่ออะไรกัน เพราะว่าทำทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิดเมื่อเรามีเหตุที่ทำไว้ เราก็ได้รับผลของเหตุนั้นเป็นผล ถ้าเรายอมรับใจก็ไม่ทุกข์ และคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเห็นไหมว่า บุญกุศลก็ติดมาแล้วจะเป็นลูกเราหลานเราก็ตามเนี่ย ทุกคนมีความรักตัวเอง ความรักครอบครัวความรักลูกหลาน ไม่บางครั้งในครอบครัวเราก็สอนได้ดีที่สุดแล้ว แต่ว่า ลูกหลานเรารับได้แค่นั้น เพราะว่าเขามีวิถีมีกรรมเป็นของเขา ไม่สามารถจะดึงให้เข้ามา เป็นความดีอย่างที่เราตั้งใจหวังได้ 100% ลูกเราได้หลายคน ก็ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จทุกๆคนไป ถ้าเรามามองต้นไม้ว่า มีผลออกมานั่นน่ะ มีลูกที่ดี มีรสที่ดีบางลูกก็เสียไปเน่าไปก็มี เป็นธรรมชาติอย่างนั้น ลูกหลานเราบางทีประสบความสำเร็จก็มีไม่ประสบความสำเร็จก็มาก ก็เป็นไปตามกรรม เป็นไปตามวิถีกรรมตามกรรมลิขิตตามบุญวาสนา แต่เราจะไปห่วงใยเขามากทำไมกัน ห่วงใยก็ต้องมีบ้าง แต่จะมาก จนว่ามันเป็นทุกข์จบไม่ลงวางไม่ได้ นั่นเรามาพิจารณาถึงชีวิตทรัพย์สินทั้งหลายที่เราหามาได้เนี่ยตั้งแต่เราเรียน เราทำการงานเราก็ต้องการสิ่งที่มีความสุขต้องการทรัพย์สมบัติอะไรนั้นอะไรในโลกนี้ทั้งนั้นแหละเหมือนกันหมด ยิ่งมีมากก็ยิ่งดี แต่ทรัพย์นี้มันก็มีอะไรที่มันมีปัญหากับใจเราเหมือนกันนะ สังเกตดูว่ายิ่งมีมาก ใจมันก็จะยิ่งจะยึดไปมาก ใจเราจะเสียสละมันก็ยิ่งจะน้อยลงไปสำหรับคนไม่มีปัญญา อันตราย แต่ผู้ที่มีปัญญามีมาก ก็มีใจเบิกบานทำบารมีได้มากขึ้นอีก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีมากก็ให้ทานได้มาก สมัยพระองค์เสวยชาติเป็นพระเวสสันดรเห็นไหม ไม่มีใครทำได้เสมอเหมือนละ หรืออุปถาของสัมมาสัมพุทธเจ้าธนานาถาบิณกาเศรษฐีนางวิสาขามีมากก็ทำมากอีก แม่ทำจนว่าเทวดาร้อนใจมาห้ามปรามไม่จะทำเลยทำแล้วว่าทรัพย์สินจะหมด ตอนเป็นพระโสดาบันทรงไว้ถึงบารมีต้องไล่เทวดาไปนะเทวดาอยู่ไม่ได้ นะท่านไล่ไปละเทวดาอยู่ไม่ได้ร้อนหมด เทวดาไปอยู่ไหนก็ไม่ได้ต้องมาขอขมานะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เมตตาให้เทวดามาขอขมา ท่านอนาถาบิณกาเศรษฐีแล้วก็ทำให้ท่านรวยเหมือนเดิมด้วยนะมี ทองคำผุดขึ้นมาในทุ่งนาของท่าน เหมือนปัจจุบันนะ บางประเทศพบขุมทองอันมหาศาลเกิดขึ้น อย่างนี้เป็นต้นมันมีอยู่เนาะ มีอยู่ในใต้ดินนั่นแหละ จะผุดขึ้นมาตามวาสนาบารมีของคนเราของประเทศของแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าเหตุปัจจัยที่คนเรามีมากมีน้อย ชีวิตลำเค็ญเกิดมาลำบาก เราก็ต้องคิดว่าเพราะว่าเราไม่ได้ทำเอาไว้ ไม่ได้บำเพ็ญเอาไว้ไม่ได้ทำบุญเอาไว้เราก็ยากลำบาก ถ้าคนเคยบำเพ็ญมาแล้ว ก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน ถึงจะตกยากลำบากก็มีคนมาช่วย เหลือค้ำจุนได้ เนี่ยพวกเราก็จะเดินเติบโตกันมาอย่างนี้แหละมาอยู่ด้วยกันมารวมกันมีสังคม เห็นไหมสังคมที่วุ่นวายเนี่ยทุกคนมีดีมีชั่ว ทุกๆคนนั่นแหละในใจของเราก็เป็นอย่างนั้นแต่คนเราเนี่ย มันก็จะมาโต้เถียงกันอยู่เสมอแหละ เราดีคนนั้นไม่ดีก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมาเพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นมาของเราเราเป็นโชคลาภละการที่เรามีความสมบูรณ์ มีชีวิตมาปัจจุบันนี้อีกก็เป็นบุญของเราอย่างมหาศาล บางคนก็อายุมาถึง60ปี70ปี70ปีขึ้นไปบางคนก็อยู่เป็น100ปีนะ แต่100ปีด้วยร่างกายที่แข็งแรง100ปีที่ความจำดี100ปีที่ร่างกายเสื่อมน้อยลงไป100ปีที่สร้างบุญสร้างกุศล อันนี้นับว่าการเกิดขึ้นมาในชาตินี้ของเรา มีบุญกุศลและได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งกายทั้งใจด้วย ก็ขอให้พวกเรานั้นนะเพียรพยายามดำเนินชีวิตของเราให้อยู่ในวิถี จิตที่ดีตลอดอายุขัย ขอความสวัสดีโชคชัยทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกท่านเถิด